สวัสดีครับ รับซื้อฝากขาย ID ติดต่อเพจ PLaYBoy Shop นะฮะ หรือติดต่อเฟซหลักนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ID มีอะไรบ้างมาดูเลยฮะ น้ำแข็งเลเวล2นะครับ Uzi ฟาโรเลเวล2นะครับ ฉายาตามนี้เลยนะครับ เข้าชุดตามนี้เลยนะฮะ ตัวละครมี ฮาโล ซาร่า วิกเตอร์นะครับ3ตัวนะฮะ รูปลักษณ์เปิดครบหมดนะครับ ทรงผมแกะมีนะฮะ เปิดครบหมดนะฮะผู้ชายมีเขานะครับ แฟชั่นต่างๆตามคลิปเลยนะฮะ skin หมวกตามนี้เลยนะครับ ส่วนหัวนะครับ แว่นตานะฮะ หน้ากากนะครับ เสื้อนะฮะ
GMM Grammy Playlist
กระเป๋าตามนี้เลยครับ กางเกงตามนี้เลยนะครับ รองเท้าครับ skin ปืนตามนี้เลยนะฮะหลักๆไอดีนี้มีน้ำแข็ง2นะฮะแล้วก็ Uzi เลเวล2นะครับ พร้อมปั้นต่อนะฮะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี ที่เธอได้มีคนอย่างฉัน ให้เธอทุกอย่างอย่างที่ไม่เคยจะมีใครที่ไหน จะทุ่มเทให้ได้ยิ่งใหญ่เท่าฉัน oh แค่บอกให้เธอได้เห็นได้ลองเข้าใจให้รู้ว่าเป็นยังไงถ้าเธอต้องเสียฉันไป oh.
ที่จริงไม่อยากจะพูดเท่าไหร ว่าเธอควรขอบใจฉัน ที่ยังเฝ้าทนและเพื่อเธอมาก็ยังไม่ไปไหน
skin รถตามนี้เลยนะครับ
แม้มีคนที่ดีกว่าเธอตั้งมากมายโอ้ คนที่สวยที่ใจอย่างนี้ใช่ว่าจะ
Please
ถ้าเต้นตามนี้เลยนะฮะ
join me. Make this more awkward.
หากเธอยังไม่เข้าใจก็ฉันเปลี่ยนไปยังไงก็ขออย่ามาโทษกัน ในโลกนี้
มีร่มโปรลีกนะฮะแล้วก็ S3 S4 นะฮะ
จะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ระเบิดแจ้งเตือนหนึ่งลูกนะครับ
แต่ฉันรักเธอจนหมดใจ จะบอกว่าในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่า
ของในตัวประมาณนี้เลยนะฮะ
ไม่ต้องคอยไปเฝ้ามอง
ไอดีนี้ผูกทวิตเตอร์ว่างช่องฮะยกทวิตครับ ขอบคุณครับ
ว่าเธอจะไปตาม